Tycker du att den är, vi tar den färg eller den färg? Vad tycker du? Vad gillar du mest, den färg eller den?
Den ljusa.
Du vill ha den ljusa?
Ja.
Du måste vara försiktig med kameran. Det finns också den borta som är mycket blommor.
Du kan blända kanske.
Kom. Du ska ta lite mjuk och sakta. Den, tycker du? Fin? Gillar du den?
Ja.
ดอกไม้เพิ่นสวยมากเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถ้ามันมีขนบปลาหลายๆจังซี้สวยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่คือวิธีเลือกดอกไม้นะคะ
Gratis arbetskraft.
<laughs> Jag visar att det är sån här fin blomma, mycket många knoppar.
Filmare. Ja.
Har du fika än, Pilat?
Nej.
Vi snart åka iväg.
Ja, det är lugnt.
Ja, jag stör din fik. Oj, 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 oj.
Du stör mig också.
Ja, det är värre.
Ser du vilken jag har?
Ja. Han har det inte lätt då.
Ja, det är han som tvingar mig.
<laughs>
Tack för att du förstår.
Ska vi? Ska vi? Igår också. Alltså, ah, ja, ja.
Ja, det är det.
Vilket år som ni startade? Det var nej,
Det är 25 år sedan som jag.
25 år sen va?
Ja, 97 eller 98 någon gång.
Mm.
Men då fanns inte det växthuset, va?
Nej, det fanns inget växthus.
<laughs> Vad gör du, Bobby? Du gör min tidningen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. โอ้ 8 stycken. สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เปียวจะมาซื้อดอกไม้เนาะค่ะพี่น้อง อยากรู้บ่ว่าเปียวจะซื้อดอกอีหยังพี่น้องคะอันนี้คือดอกโพสลิเลียเนาะค่ะ คือคนสวีเดนเขาจะซื้อไปในช่วงเทศกาลกินไข่นะคะเฉลิมฉลองกันเนาะค่ะ ดอกนี้จะเป็นดอกสีเหลืองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็สวยเหมือนกัน อันนี้เป็นดอกทุมพรค่ะ เป็นดอกสีแดงค่ะพี่น้องสวยๆนะกำลังเขาเฮ็ดให้เบิ่งกำลังใหญ่เดี๋ยวก็จะมีดอกค่ะบ่กี่มื้อ เปียวก็จะซื้อดอกไม้นะคะเนาะเปียวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าเปียวจะซื้อดอกอีหยังเปียวจะซื้อดอกอันนี้ไปปลูกค่ะ เขาเอิ้นว่าดอก กรุนวีตา เดี๋ยวเปียวจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนี่ยค่ะพี่น้อง เป็นดอกไม้สีขาวค่ะเปียวชอบมากเลย มันเป็นดอกไม้เพิ่นว่าสวยค่ะพี่น้องเปียวจะซื้อไปปลูกเปียวชอบ ต้นละ25ครูนค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เปียวกับ เดินชม สวนดอกไม้แล้วก็สวนบักพริกเนาะค่ะเนาะแล้วก็เป็นข้างหลังเปียวนี่ก็จะเป็นหม่องเพาะชำแล้วก็เพาะเมล็ดกล้าของ สวนนี้เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีพวกผักต่างๆนะคะเมล็ดผักต่างๆเลยไปจะให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นพวก เมล็ด อันนี้จะเป็นพวกเมล็ดผัก อ๋ออันนี้จะเป็นอย่างนี้ ของผักไทยนะคะเพิ่นก็จะเพาะกล้าเมล็ดผักต่างๆไว้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เพิ่นทำงานนะคะเพิ่นก็เลยบ่อยากกวนเพิ่นอันนี้ก็จะเป็นพวกพริกปาปริก้าพริกหยวกนะคะเพิ่นก็เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นี่ นะคะเห็นบ่ นี่แหละค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนบักพริกเนาะค่ะโซนบักพริกที่เพิ่นปลูกเพาะเมล็ดกล้าไว้นะคะเนาะเนี่ยค่ะ บักพริกบักเขือเทศปาปริก้าต่างๆนะคะเพิ่นก็จะพริกเพาะไว้ พริกบักพริกระดับเผ็ดระดับน้อยระดับสูงเพิ่นก็เฮ็ดไว้หมด แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ผักสลัดแบบนี้ค่ะที่เพิ่นเพาะ สลัดแบบนี้เพิ่นก็เฮ็ดปลูกเป็นต้นขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพวกดอกไม้แบบพันหอยนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นดอกไม้แบบคล้ายๆกับพุทธรักษาบ้านเฮานะคะก็จะมีดอกสีสัน สวยงามนะคะ ดอกไม้เพิ่นหลายคักหลายแน่นี่มะเขือเทศนะคะ ที่นิทิม นี่ค่ะก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์อันนี้จะเป็นดอกไม้ อีสบิกูเนียเนาะค่ะเนาะอีสบิกูเนีย นี่แหละค่ะพอเพิ่นปลูกไว้จังซี่เนาะค่ะต้นไม้เริ่มใหญ่ เพิ่นก็จับแยกกันนะคะจับแยกเพื่อที่จะให้พุ่มมันงามถ้าเฮาบ่จับแยกกันเนาะค่ะเนาะดอกไม้จะติดกันจนเกินไปแล้วก็จะเฮ็ดให้ดอกไม้สูงยาวอันเขตเลดนั่นแหมค่ะ บ่สวยงามจังซี่นะคะ แล้วก็ดอกอันนี้เปียวชอบมากเลยนะคะ ต้นไม้อันนี้เปียวชอบ นี่ค่ะชื่อของเขา Sunday แต่อีหยังของเขานี่ ดอกไม้อันนี้สวยคือกันเปียวเคยมาถ่ายให้เบิ่งดอกเปียวลืมชื่อนะคะว่าอีหยังของเขา เขาก็จะมีชื่อสีสันต่างๆอ๋ออันนี้เป็นสีชมพูบ่ค่ะเขาปักไว้นะก็จะมีสีสันหลากหลายเลยสีชมพูสีเหลืองแล้วก็จะมีแบบสีแดง แล้วก็สีขาวอันนี้จะเป็นต้นสีขาวมันจะใส่ป้ายสีขาวนะคะ ต้นไม้อันนี้ก็สวยงามมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือ เพิ่นเฮ็ดไว้ไอ้พวกต้นไม้ต้นกล้าเนาะค่ะ อันนี้เห็นบ่ค่ะพี่น้องอันนี้เป็น เพชรกูลด้วยค่ะมันจะเป็นต้นน้อยๆแล้วเขาก็จะเอามาเนี่ยค่ะมันจะเป็นกระถางแล้วเขาก็จะ เพิ่นปักชำเองสินะคะแล้วเพิ่นก็เอามา เสียบแบบนี้นะคะ เสียบพอเริ่มใหญ่แล้วก็จะมาเสียบปลูกนะคะแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเขาซื้อเป็นต้นแบบนี้ก็จะราคาตกที่ ต้นละจำนวนละจังซี่นะคะขึ้นอยู่กับว่าเขาสั่งปริมาณหน่อยหรือหลายจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะเห็นบ่ กระถางต้นของเพิ่นเนี่ยค่ะก็จะมีหม่องนี้ก็จะเป็นโต๊ะวางไว้กับโต๊ะที่เขาเปิดน้ำตรงนี้นะคะก็จะมีวาล์ว เนี่ยค่ะ เปิดน้ำปิดน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นไม้พวกนี้นะคะพอเริ่มใหญ่เพิ่นก็จะจับแยกให้มีพื้นที่ปริมาณทางกันแน่เพื่อที่จะให้เนาะต้นไม้บ่เบียดกันนะคะเนี่ยค่ะก็จะเป็นโต๊ะเลื่อนแบบนี้นะคะเลื่อน เวลาเขาไปเฮ็ดงานเขาก็ไปจังซี่นะคะ โต๊ะพวกนี้มีราคาค่อนข้างแพงนะคะ แต่ละโต๊ะนี่ราคาหลายหมื่นมากเลยค่ะเนี่ยโต๊ะพวกเนี้ย ราคาหลายหมื่นมากค่ะ นี่สายยางพวกนี้ก็คือสายยางที่ล้อเสียบ กระถางดอกไม้ที่ห้อยขึ้นไปแล้วก็ เสียบต้นดอกไม้ใส่นี่นะคะแล้วก็ห้อยแล้วก็เปิดน้ำให้เขา นี่แหละค่ะ คือธุรกิจทางครอบครัว อันนี้คือ เพลกูดเนาะค่ะเนาะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเพลกูดแบบหอยนะคะแห้งเพลกูด นั่นแหละค่ะดอกไม้มีหลากหลายนะคะเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแฟ้มถุงไง อันนี้สวยเป็นสูงๆแน่ดอกสีม่วงๆที่เปียวให้เบิ้งแรกๆนะคะ นะดอกไม้เพิ่นมีหลากหลายมากเลยนะคะ พูน เฮ็ดกันสองคนผัวเมียเมียเป็นคนปลูกสามีเป็นคนรดน้ำพี่น้องคิดเอาว่างานเพิ่นหลายขนาดใด ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เพชรกูดเขาบ่ค่อยชอบน้ำหลายนะคะ ถ้าหดน้ำหลายมันจะชื้นเขาจะให้มันแห้งแน่จักหน่อยเขาจัง หดน้ำนะคะเนื่องจากว่า อาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะคะ เปียวชอบมากเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ต้นอันนี้ โอ้ยใบโหระพา อันกะเพราแดงหรือว่าใบยี่หร่านะคะคือรสชาติเขาจะเหมือนใบยี่หร่าบ้านเฮามากเลยนะคะ แห้งตัดแห้งแตกค่ะตัดแล้วก็ไปเสียบน้ำไว้ก็จะเกิดรากขึ้นมานะคะผัดใส่อาหารทะเลหรือว่า ผัดใส่ พวกเนื้อพวกอย่างแซ่บๆค่ะ โอ้ยสวยงามมากเปียวชอบค่ะกลิ่นหอมมาก โอ้พี่น้อง มีแต่ดอกไม้สวยๆส่วนอันนี้ก็จะเป็น ดอกไม้ ต้นอันนี้เนาะค่ะเนาะ สโนฟิงนะถ้าจะจำบ่ผิดเนาะ ต้องเป็นสีขาวแบบดอก double นะแม่ดอกซ้อนนะแม่ค่ะ มีหลากหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นอีสบิกูเนียอันนี้อาจจะเป็นสีแดงนะคะดูได้จังใดว่าเป็นสีแดงเบิ่งจากลักษณะใบค่ะสีเขาจะเข้มเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ สวยงามบ่คะพี่น้อง ต้นอันนี้เปียวก็ชอบมากเลยนะคะเป็นดอกไม้ที่ดูแลง่ายมาก นี่แหละค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นไดเนี่ยคะพี่น้องเปียวพาเดินชม สวนดอกไม้นะคะนี่แหละค่ะคือการทำงานในสวนดอกไม้โรงเรือนสวนดอกไม้ในประเทศสวีเดนเนาะค่ะ ก็จะเป็นอีหยังที่ ต้องมีความอดทนสูงนะคะเจ้าของธุรกิจตัวนี้นะคะเขาต้อง ดูแลและใส่ใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้เขาต้องดูแลอย่างใกล้ชิดว่าต้นไม้ต้องการความอบอุ่นหรือว่าต้องการน้ำหรือว่า จังใดอย่างสินะคะเพราะว่าอุณหภูมิในประเทศสวีเดนเนาะค่ะในแต่ละวัน อากาศจะบ่เหมือนกันโดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวสินะคะเพิ่นถึงต้องมีเครื่องทำความร้อนข้างหลังเปรียวนะคะแล้วก็จะใส่ไฟแพงมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะกว่าจะขายดอกไม้ได้แต่ละกระถางเขาก็ลงทุนไปหลายบ่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าปุ๋ย นี่แหละค่ะดูแลเขากว่าเขาสิใหญ่ ต้นไม้เพิ่นขายกระถาง100 101หรือ120เนาะ ประมาณ120นี่แหละค่ะมันบ่เป็นอย่างที่บ่แพงเลยนะคะ วิดีโอนี้นะคะเปียวมาพูดถึง ดอกไม้ต่างๆที่เพิ่นปลูกนะคะแล้วก็การดูแลเฮ็ดจั่งใดในต่างประเทศเนาะค่ะ ธุรกิจครอบครัวธุรกิจขนาดเล็กแต่เป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวเพิ่น มา20กว่าปีแล้วค่ะเป็นธุรกิจที่ น่าสนใจอีกธุรกิจหนึ่งนะคะ ทำเองอยู่บ้านแล้วก็ขายให้ลูกค้า แต่ก็ใช้เวลาหลายแต่ก็เป็นธุรกิจของตัวเองนะคะสร้างจาก น้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สาวไทยในต่างแดนเก่งบ่คะพี่น้องคะนี่แหละค่ะพี่เพิ่นก็ สร้างธุรกิจตัวนี้มาด้วยตัวเองจับพลัดจับผลู ด้วยที่ความรู้บ่ได้มีสูงแต่เพิ่น เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวเองนะคะเป็นอย่างที่น่าประทับใจนะคะเพิ่นอายุแค่50ปีเองค่ะพี่น้องตอนนี้ เพิ่นต่อสู้มาตั้งแต่เพิ่น23ปีต้นๆเนาะค่ะพี่น้องคิดเอากันแล้วกัน เพิ่น ทำงานตั้งแต่เพิ่นอายุ23ปีนะคะเพิ่นมาเปิดเป็นเจ้าของกิจการก็อยู่ประมาณอายุ ช่วง30ปีนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้อง ยังใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเนาะค่ะติดตามวิดีโอใหม่เนาะค่ะว่าเปียวจะพาเบิ่งดอกอย่างอีกสวัสดีค่ะบ๊ายบาย